สวัสดีครับ เทคโนโลยีในปัจจุบันทำให้การใช้ชีวิตของเราสะดวกสบายและก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับ เพียงแค่เรามีสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง ค้นหาด้วยคำสั้นๆ แล้วคลิก เราก็จะได้คำตอบในสิ่งที่เราต้องการมากมายแล้วล่ะครับ
ผมเองเรียนทางด้าน IT มาตั้งแต่ปริญญาตรีแล้วนะครับ ก็มีความชอบทางด้านนี้ หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อที่อเมริกา ที่อเมริกามีสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมากมายเลย แล้วก็มีไอเดียอะไรบางอย่างที่เมืองไทยยังไม่มีนะครับ ซึ่งมันมีไอเดียหนึ่งที่ผมสนใจมากคือเรื่องของการรีวิวร้านอาหาร ก็เลยตัดสินใจที่จะเอาไอเดียเรื่องของการรีวิวกลับมาเมืองไทย
ข้อมูลจากศูนย์วิจัยนวัตกรรมอินเทอร์เน็ตไทยระบุว่าในปี 2558 คนไทยใช้อินเทอร์เน็ตมากกว่า 25 ล้านคน ซึ่งเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของคุณยอด มีผู้ใช้บริการในระบบเกือบ 2 ล้านคนครับ ลักษณะเฉพาะเว็บไซต์ของคุณยอดคืออะไรครับ
เว็บไซต์ของเรานะครับเป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลร้านอาหารจากทั่วประเทศนะครับนอกจากข้อมูลร้านทั่วไปแล้วยังมีรีวิวแล้วก็รูปภาพจากคนที่ไปกินจริงอีกนะครับโดยที่ตอนนี้เรามีสมาชิกของเว็บไซต์ประมาณ
ครับ
2 ล้านกว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าไปที่ไหนก็ตามก็สามารถที่จะเปิดเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของเราขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็ดูข้อมูลได้ว่าแถวนี้มีร้านอะไรน่ากินบ้างมีร้านอะไรอร่อยบ้าง
เวลาเราได้ข้อมูลมาเรามีวิธีการกลั่นกรองหรือวิธีการตรวจสอบยังไงบ้างครับ
เราก็จะมีทีม Operation ที่คอยตรวจสอบข้อมูลที่อัปโหลดขึ้นมาจากเหล่าผู้ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ
คุณยอดครับมีวิธีการยังไงที่ทำให้ผู้ใช้บริการสนใจและคลิกเข้ามาดูข้อมูลในเว็บไซต์ของเราครับ
สำหรับเว็บไซต์ของเรานะครับก็มีการทำการตลาดทั้ง2ทางทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์นะครับในเรื่องของออนไลน์เนี่ยเราก็ใช้สื่อโซเชียลมีเดียสื่อดิจิทัลต่างๆขณะที่ออฟไลน์เนี่ยเราก็มีการติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้ก็อย่างเช่นการเข้าไปคุยกับเขามีอีเวนต์ต่างๆการพาเขาไปทานข้าวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับผมแล้วไม่มีคำว่าล้มเหลวนะครับมีแต่คำว่าล้มเลิกบางธุรกิจต้องการจุดที่เจริญเติบโตไปก้าวกระโดดและบางทีมันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราล้มเลิกไปก่อนเราก็ไม่มีทางได้พบเจอสิ่งนั้น
ความสำเร็จของการทำธุรกิจในโลกดิจิทัลนอกจากจะต้องเข้าใจถึงกระแสการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีแล้วนะครับ การสร้างสรรค์คอนเทนต์หรือเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ให้กับผู้บริโภคได้แบบตรงจุด ก็เป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญที่ต้องคอยอัปเดตอยู่เสมอครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิด วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณยอดมากๆนะครับ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ